หลังจากหายหน้าหายตากันไปนานกับ Sky Archer Studio นะครับ วันนี้ก็ได้กลับมาแล้ว อยู่กันในคอนเทนต์ของอนิเมะ Shaman King ราชันแห่งภูตฉบับรีเมคนะครับ ซึ่งเมื่อวันที่ 23 ธันวาคมเนี่ยก่อนปีใหม่ ได้มีคลิปตัวอย่าง preview ของ Shaman King ราชันแห่งภูตฉบับรีเมคเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับ
僕は小山田万太、13歳。ある日の塾の帰り、一人の少年に出会ったんだ。
おいらは朝倉陽、シャーマンなんだ。
シャーマン？私はシャーマン、イタコのアンナ。
俺の名はレン。
あ？今なんつった？
阿弥陀丸人玉モード憑依合体。
覚悟は良いでござるか。
覚悟は良いでござるか。シャーマンキング2021年4月放送開始。
ซึ่งเราก็ได้เห็นลายเส้นของอนิเมะตัวใหม่นี้แล้วนะครับ ว่าลายเส้นนั้นมันสวยงามแค่ไหน แล้วก็ถูกปรับให้มันเข้ากับอนิเมะในยุคสมัยนี้ ยุคสมัย 2020 ถึง 2021 ให้มากขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเราลองมาเทียบคุณภาพของภาพตั้งแต่ยุคนั้นนะในยุค 2001 กับ 2021 เนี่ย คือเป็นเวลาตั้ง 20 ปีนะเว้ย แล้วลายเส้นมันมาไกลมากครับทุกคน แล้วเรื่องชาแมนคิงเนี่ย ใครที่เป็นแฟนตัวยงของอนิเมะเรื่องนี้เนี่ย ก็จะรู้สึกว้าวมากๆ เพราะว่าไม่คิดว่าอนิเมะเรื่องนี้จะถูกรื้อกลับมาทำในฉบับรีเมค เดี๋ยวผมจะลอง insert ภาพไปดูนะครับ ว่าความแตกต่างจากที่เราเห็นเนี่ย มันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ ก็คือตั้งแต่ฉากโยเนี่ยที่กอดวิญญาณแล้วก็บอกกับมันตะว่าเนี่ย ฉันเป็นชาแมนนะ เนี่ยคือแค่รูปภาพรูปแรกเนี่ยก็บ่งบอกเลยนะครับว่าลายเส้นเนี่ยมาไกลแค่ไหน รวมไปถึงตอนที่หยิบอามิดามารุออกมานะครับ แต่ว่าจะมีการแก้ไขสีของอามิดามารุจากสีฟ้าอ่อนให้กลายเป็นสีส้ม และก็มีเปลวไฟ รวมถึงภาพเนี่ยมีมิติมากขึ้นเลย <laughs> แต่อนิเมะยุค 2001 ครับ ท้องฟ้าก็เป็นสีแดงเลย ผมดูไม่ค่อยชินตานะ ตั้งแต่สมัยผมยังเป็นเด็กแล้วล่ะ ผมก็ว่า เอ้ย ทำไมท้องฟ้ามันเป็นอย่างนั้นวะ แต่ว่าในฉบับรีเมคนะครับ ก็ใช้ทั้งแสงเงา โยก็ดูหน้าหวานขึ้นครับ <laughs> รวมไปถึงตอนที่ยัดวิญญาณเข้าไปในร่างกายของโยนะ ก็ดูมีมิติแล้วก็ดู Impact มากขึ้น เพราะว่ามีทั้งการอัดวิญญาณเข้าไปและมีเปลวไฟที่เป็น CG ข้างๆ รอบๆตัวอกของโยเลย รวมไปถึงตอนที่มีร่างอามิดามารุออกมานะครับ คือในยุค 2001 เนี่ยอามิดามารุเนี่ยผมว่ามันก็โอเคแล้ว แต่ว่าพอเรามาเห็นในฉบับ 2021 ก็คือฉบับรีเมคนั่นเอง มุมมองของดาบที่โยใช้ในตอนนั้น แล้วก็ ร่างวิญญาณของอามิดามารุเนี่ยที่ดูเท่กว่าเดิม และก็ดูมีมิติกว่าเดิมด้วย ยิ่งเป็นฉากพื้นหลังเนี่ยที่เป็นท้องฟ้าตอนกลางคืนก็จะเข้าธีม กับตอนที่โยใช้มากขึ้นด้วย รวมไปถึงให้อ้างอิงกับในฉบับมังงะได้แบบสมบูรณ์เลย แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ เราจะได้เห็นในตัว teaser เนี่ย มีการเปิดตัวของตัวละคร บางตัวที่เป็นตัวละครหลักอย่างมันตะ แอนนา ริวดาบไม้ แล้วก็เต่าเรนนะครับ ซึ่งเต่าเรนเนี่ยก็เป็นจุดที่น่าสนใจมากที่สุดเลย เพราะว่าใน preview เนี่ยเราได้เห็นเต่าเรนปรากฏตัวขึ้นมาทำให้เรานึกถึงช่วง ในการต่อสู้ครั้งแรกก่อนที่โยกับเต่าเรนเนี่ยจะสนิทกันนะ ซึ่งสองคนนี้เนี่ยก็ ต่อสู้กันอยู่พักหนึ่งเลยสำหรับปี 2001 เนี่ย CG ก็จะแบบ ท้องฟ้าสีแดงจ๋าเลยนะ แล้วก็ลายเส้นเนี่ยมันยังไม่ smooth ขนาดนั้นนะ แต่มันคือว้าวในยุคนั้น แต่ว่า พอมา เห็นในฉบับ reboot แล้วเนี่ยทำให้เราอยากจะรู้ว่าการต่อสู้นั้นจะสนุกแค่ไหน รวมไปถึง CG ในการต่อสู้จะลื่นไหลมากน้อยแค่ไหนด้วย ส่วนริวดาบไม้ก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม แค่เป็นการเปิดตัวละคร พร้อมๆกับแอนนาเหมือนกัน ซึ่งที่เราเห็นใน teaser ก็มีเท่านี้นะครับ ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยคาดหวังกับการรีเมคครั้งนี้ และก็การกลับมาของชาแมนคิงมากๆเลยนะครับ เป็นการ์ตูนโปรดของผมในสมัยเด็ก ผมก็คิดว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยก็น่าจะเป็น การ์ตูนในความทรงจำของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจากทางช่องของผมเหมือนกัน และก็หวังว่าเรื่องนี้นั้นจะทำให้เราประทับใจตั้งแต่ต้นถึงตอนจบเลย เพราะว่าเราไม่มีทางผิดหวังกับตอนจบแน่นอนครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย มันเป็น หมดยุคปลาหมอนไปแล้ว เขาจะใช้วิธีการจบแบบอ้างอิงจากมังงะนะครับ ซึ่งข้อมูลพวกนี้เนี่ยก็สามารถย้อนดูคลิปของผมได้นะ แต่ว่ามันเป็นคลิปเก่า ถ้าให้ผมเอามาเล่าใหม่ก็เอามาเล่าได้นะครับ ขอแค่บอกผมนะครับ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมกำลังหัดทำ YouTube เลย แล้วก็ เป็นช่วงที่ยังไม่มีคอมพิวเตอร์นะ ตอนนั้นทำในมือถือล้วนๆเลย คุณภาพก็จะแบบด้อยนิดนึงนะ ผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ของผมนะครับ แล้ว รู้สึกขอบคุณมากๆเลยครับ ทุกๆคนที่ยังคิดถึงผมอยู่ แล้วก็ยังคอยติดตามผลงานของผมอยู่ไม่ว่าจะเป็น ในคอนเทนต์เกมที่ผมทำมาตั้งแต่ต้นๆ แล้วก็เริ่มหันมาแนวอนิเมะพูดคุยกันต่างๆ อย่างนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ยังเฝ้ารอกัน ห่างหายไปหลายเดือนเลย หลังจากนี้ก็คิดว่าน่าจะกลับมาบ่อยขึ้นนะครับ แล้วก็จะขยันทำคลิป ยิ่งช่วงอนิเมะชาแมนคิงกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยผมจะทำสรุปให้ตั้งแต่ ตอน เป็นตอนๆเลยนะครับ ก็คืออนิเมะวางฉาย1ตอนปุ๊บผมก็จะมาพูดคุยมาสรุป เล่าเรื่องให้มันแบบเร่งรัดให้ทุกคนได้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นเลยนะครับ หลังจากนี้ก็ฝากตัวด้วยอีกครั้งนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องของผม Sky Archer Studio นะครับ ก็อย่าลืมกดให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมสำหรับการ comeback ในปีใหม่นี้นะ เป้าหมายของผมในปีนี้คือยอด Subscriber 1,000 sub ครับ ผมถึงจะสร้างรายได้ได้นะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับโปรเจกต์ของ Shaman King ราชันแห่งภูต preview ตัวที่2นะที่ปล่อยมาก่อนปีใหม่นะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ